สวัสดีครับ พบกับเราช่องศรีดอกเงินช้างด่างนะครับผม วันนี้แม่พังก็ยืนกินมะม่วงอยู่นะครับ ใต้ต้นมะม่วงเลยนะครับ นี่ลูกมะม่วงโน่นนะครับ นี่แม่พังก็จะ ใช้งวงดมหานะครับ ดมหา น่าเจอยัง ไม่ฟังเสียงอะไร ฟังเสียงไก่นะครับ มีไก่อยู่ตรงนู้น แม่พังใช้งวงดมหานะครับ จะเจอไหม โน่นเจอแล้ว นี่นะครับ เอาเข้าปากแล้ว มา มาเร็วมา เจอไหม มามามา มา ยังหามะม่วงกินอยู่นะครับ นี่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม ฝนตกแล้วมันหล่นนะครับ เมื่อวานฝนตกลมแรงมากครับ ตกเต็มพื้นเลยนะครับ หามะม่วงกินก่อนนะครับ เปรี้ยวปาก ไม่พังบอกเปรี้ยวปาก มามา นู้นอยู่ตรงโน้นสองสามลูกนะครับ มา มา นี่จะเก็บกินเองแล้วครับ จะเก็บกินเองแล้ว มา <laughs> เก็บกินเองแล้วครับผม เอา กลัวรถไถนะครับ เออ นี่นะครับไม่พัง ไม่พังตาตี ไม่พังก็จะเสียวเสียวรถหน่อยนะครับ <laughs> มา เดินมาไหนมา มาไปแล้ว อุ้ย ให้แม่พังเดินไปก่อนนะครับ เบน เบนซ้ายขวาไป ขวาขวาขวา ขวาไป นี่แม่พังก็จะฟังออกนะครับซ้ายขวา ให้แม่พังนำหน้านะครับวันนี้ พังศรีดอกเงินนำหน้านะครับเมื่อวานฝนตกนะครับผม ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับตกสองวันนะครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับผม นู่นนะครับ นู่นแม่พังก็วิ่งตาม แม่ควานแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เป็นควานคนแรกนะครับผม ที่เลี้ยงดูแลแม่พังนะครับ จะไม่เนื้อ ไปแล้วนะครับแม่พังไม่รอพ่อควานแล้ว นี่นะครับฝนตกแรงมากนะครับผม น้ำขังเต็มเลยครับ นี่ แม่พังมีการหันมามองพ่อควานนะครับเดินตามไหมว่าเขาว่า อ้าวมองเห็นพ่อควานก็ไปต่อนะครับผม เอ๊ะซ้าย ซ้ายมา มาซ้ายมือ มือ ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาเร็ว หลบให้พ่อควานเดินก่อนนะครับผม นี่มาขวามา นี่ให้พ่อควานเดินก่อนถ่ายวิดีโอสวยๆนะครับ มามา โอ้รถมารถมา มีรถมานะครับหลบรถก่อน ซ้าย หาอะไรกินข้างทางก่อนนะครับเพิ่มพลัง ฝั่งนี้ก็มีน้ำนะครับผมนี่นะครับ แม่พังก็ กินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับเพราะฝนตกแฉะนะครับ แม่พังยังไม่มีบ้านอยู่นะครับผม โอ้หาอะไรกินก่อนนะครับ ขวาไปขวา ขวาเร็ว ขวามา มีรถรถใหญ่มานะครับผม รถใหญ่หลบรถก่อนนะครับมา เดินมา เอา เอานิ่งเอารถใหญ่นะครับเอา ถอย เออเนาะ นี่แม่พังก็กลัวนะครับผม แม่พังกลัวก็จะมาหันมามองรถสิบล้อนะครับ ดูกิริยานะครับเวลาเจอรถนะครับผม ขวามาขวามา มานี่ จะถึงทางแยกแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อควานต้องเดินก่อนนะครับผมเพราะว่าดูความปลอดภัยให้พังศรีดอกเงินนะครับ เพราะว่ารถเยอะนะครับรถเขาไปช่องจอมนะครับผมช่วงนี้ ขวานี่ขวามา มา แม่พังก็จะระแวงรถนิดนึงนะครับเบน ก็จะมองดูรถก่อนนะครับผม ไหนเบนมา เฮ้ย เบน อี เนาะ มาเลยมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา รถโล่งนะครับผม เร็วเร็ววิ่งเร็ว มา เออ มา มา แม่แม่ นี่นะครับ แม่พังก็จะรู้ที่อยู่นะครับผม เป็นตรงนู้นนู่น แม่พังก็จะเดินไปเองเลยนะครับ แม่พังได้กลิ่นอะไรนะครับดมดมดมหาดมหา ดมหามีอะไรไหม นี่ ไป เอ๊ะเนาะ มาเร็วมา ตอนกลางวันแม่พังก็จะอาศัยอยู่หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรนะครับผม ท่านใดผ่านสังขะช่องจอมสามารถแวะป้อนอาหารน้องได้นะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเราจะพาแม่พังมาอยู่ร่มตรงนี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดผ่านมาผ่านไปสามารถแวะป้อนอาหารหรือถ่ายรูปกับน้องช้างได้นะครับผม นี่นะครับแม่พังก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะครับผม นี่อาหารแม่พังนะครับ มานี่มาเออเอา แม่พังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับ ทางไปสังขะนี้ไปช่องจอมนะครับผม แม่พังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมตอนกลางวันนะครับ เราก็มาตั้งขายแหวนหางช้างด้วยนะครับผม นี่นะครับแหวนหางช้างของแม่พังศรีดอกเงินช้างด่างนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสั่งได้นะครับผม inbox มาได้นะครับ ก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ เนี่ย นี่แล้วก็ นี่นะครับกำไลเป็นกำไลนะครับผม ก็จะเป็นสร้อยคอหัว หัวช้างนะครับผม นี่นะครับ นี่
อันนี้สร้อย
นี่ก็เป็นสร้อยคอของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ สวยมากเลยครับผม นี่ก็จะเป็นข้อมือนะครับ
เป็นกำไล ข้อมือกระดูกช้าง
กระดูกช้างนะครับผม
สวยมาก
ตะขอหนังประกำก็มีนะครับผม
อืมเอาท้ายหน่อยท้ายใช่
ท่านใดสนใจสามารถสั่งจองได้นะครับ นี่นะครับ
อืม
นี่นะครับ
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
สามารถสั่งไม่ได้นะครับ
เอาน้องแม่ตัว
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคุณแม่นะครับผมที่ดูแลพังศรีดอกเงินนะครับ
สวัสดีค่ะขอเชิญนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นกำไลกระดูกช้างนะคะสวยมากเลยจ้ะ
นี่นะครับ
อันนี้เป็นกำไลกระดูกช้างเหมือนกันค่ะ สวยมากจ้ะไม่แพงนะคะของแท้เลยจ้ะ
ของแท้เลยใช่ไหมครับ
ของแท้นะนะคะของแท้เลยค่ะ
original นะครับผม
ค่ะสั่งจองได้นะคะ
สั่งจองได้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถ
อันนี้เป็น อัน
ไปที่ Facebook พังศรีดอกเงินช้างด่างได้นะครับ
อันนี้อ่า อ่าอันนี้เป็นตะขอตะขอหนังประกำช้างนะคะตะขอเกาะเงินเกาะทองนะคะของมงคลช้างนะคะ ติดต่อได้นะคะพังศรีดอกเงินนะคะมาได้เลยจ้า
ท่านใดที่สนใจสามารถไปที่ Facebook พังศรีดอกเงินช้าง ตัวลายได้หรือว่าช้างด่างได้นะครับ นี่พังศรีดอกเงินอยู่นี่ ยืนกินหญ้าสบายเลยครับผม
มีแหวนหางช้างด้วยนะคะแหวนหางช้าง
นี่นะครับ ยืนกินสบายใจเลยครับ
แหวนหางกำไรอะไรนั่นเป็นลงไหม ลง
ยืนกินเลยครับผม
ได้ได้กำไรอะไร
ฝากเป็นกำลังใจให้พังศรีดอกเงินด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม